สาม
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำเมนูหมกนะคะ วันนี้จะเป็นหมก ใบยอปลาช่อนนะคะ หมกอ่าแบบไม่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 ใส่กะทินะคะ เป็นหมกลาวนะคะ อ่าใส่ข้าวเบือนะคะ วิธีทำก็จะ โขลกพริกแกงธรรมดานะคะ แล้วก็ปลาช่อน แล้วก็จะทำเป็นชิ้นๆนะคะ ก็จะเอาแต่เนื้อเนื้อนะคะ แล้วก็จะมีพุงปลานะคะ แล้วก็ เครื่องแกงก็จะเป็นพวกกะปิ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ แต่เราจะเน้นตรงที่ข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวจะเป็นข้าวเหนียวแล้วเราจะมาแช่น้ำนะคะ แช่น้ำเสร็จแล้วเราก็จะมาโขลกให้ละเอียดนะคะ แล้วก็มาผสมกับพริกแกง แล้วก็ปรุงเครื่องให้ได้รสชาตินะคะ แล้วก็ปรุง ตามใจชอบว่าเราชอบรสแบบไหนนะคะ เสร็จแล้ว อ่านี่คือวิธีการห่อแบบสวยงามนะคะ นะคะ อ่า อ่าหมกปลาช่อนนะคะ ดูนะคะ สวยนะคะ หมกปลาช่อนใส่ใบยอ ทานกับข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็จะเป็นการ อ่าเก็บ ใบตองนะคะ แล้วก็จะเราก็จะใช้ใบตอง นะคะ เก็บ แล้วก็มันก็จะออกมาดูดีแล้วก็สวยงามนะคะ ถ้าจะหมกใส่กะทิเราก็ ไม่ต้องใส่ข้าวเบือนะคะ ใส่เป็นกะทิแล้วก็ตีไข่ใส่ นั่นก็คือหมกกะทินะคะ แต่อันนี้ของเราสำหรับ หมกลาวๆนะคะ แล้วก็จะมีห่อพิเศษนะคะ อันนี้สำหรับคุณตากับคุณยาย เพราะว่าคุณยายไม่สบายนะคะ ก็จะเป็นเนื้อล้วนๆไม่มีก้างนะคะ แล้วก็จะมีอ่าพุงปลาช่อนนะคะ ให้คุณยาย แล้วก็จะมีหมก อันนี้จะทำกากบาทไว้นะคะ อันนี้จะเป็นของคุณย่า เราจะใช้ไม้กัดแบบนี้นะคะ อ่าเขาจะได้จำได้ว่าไหนของคุณย่า อันไหนของคุณยาย ของคุณยายจะเป็นแบบนี้นะคะ อ่า วิธีการห่อก็เสร็จแล้วนะคะ สวยไหมคะ นี่ค่ะ อ่า วันนี้ปลาช่อนสามตัวนะคะ เราก็จะได้อยู่ที่สามหกแปด แปดหมกนะคะ โอเคค่ะ สำหรับเมนูเย็นนี้นะคะ หมกปลาช่อนใส่ใบยอนะคะ ถ้าใครอยากทานทำทานได้นะคะ วิธีเหรอคะ วิธีทำถ้าอยาก อ่า รู้วิธีการปรุงพริกกงพริกแกงอะไรนะคะ ติดต่อได้ที่ครัวรุ่งทิพย์นะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ